สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ ยามเช้าครับผม ไปลุ้นเบ็ดเผือกด้วยกัน น้ำโขงแห้งลงอีกตั้งเยอะเลยครับ อากาศครับตอนเช้า <laughs> หนาว หกโมงครับ หกโมง หกโมงยี่สิบ หมอกตึมเลย แบบนี้มีทะเลหมอกนะครับ หมอกหนาแบบนี้ ขึ้นที่สูงมีทะเลหมอกแน่นอน ไปเรา ลุ้นเบ็ดเผือกกันนะ โอ้ย ดูเลย เอ้าถึงแล้ว <laughs> หมอกหนาครับ เกือบหาไม่เจอเลย โอ้ยน้ำ เฮ้ย ไปเหมือนกันครับ อืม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  โดนครับ โดนหรือเปล่า โดนหรือถม โอ้ย ไม่โดนครับ ถมถม อ๋อถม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 นึกว่าโดนปลา เฮ้ย หลังนี้โดน อุ้ย ใหญ่ครับ มีไซส์ ปลาปากหรือเปล่า ไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ โอ้ย ปลาปากแน่เลย ปลาปาก ปลาปาก อื้อหือ หนักมือมาก ขอดูตัวหน่อย สายเล็กนะครับ เฮ้ยเกาะเปล่าไม่ใช่ปลา โอ้ยบ้าเอ้ย นึกว่าปลา อืม โอ้ยเอามีอยู่ครับแต่มันเกาะด้วย เกาะอะไรอ่ะ โอ้ยมีปลามีปลาอยู่ มีปลาแล้วก็เกาะด้วยครับ ชิบหายละเกาะยังไงวะ ดึงก่อนนะครับ ปลายังอยู่ครับ ดึงไม่ขึ้นครับ ยังอยู่เลยนะครับปลา เสียงดวงตาหนู เกาะอะไรอ่ะ ขาดแล้วโอ้ เกาะไม้ ก็นึกว่าปลาใหญ่ มันดึงไม่ขึ้นเนี่ย โอเคครับแต้มแรกแต่ยังไม่หลุดนะ โอเคครับแต้มแรกปลาปาก ตื่นเต้นแต่เช้าเลย น้ำไม่ลึกนะครับ ประมาณ เมตรกว่าๆเอ้ยไม่ถึงเลย โอเคครับแต้มแรก นึกว่าตัวใหญ่มาก ที่ไหนได้แม่งเกาะ อ่านี่ก็เกาะอีก โอ้ ลุ้นกันต่อครับ ลมก็พัด หนาว เฮ้ยมีตัวครับ ดูก่อนใช่ไหมโอ้ใช่ครับใช่ มีตัวมีตัวมีตัว มีตัวแล้วอุ้ยเบ็ดใหญ่ด้วยนะ โอ้ยเบ็ดเล็กครับเบ็ดเล็ก ปลาปากอีกแน่นอนเลยตึงมือขนาดนั้น โอ้ปรากฏครับ ปรากฏปรากฏ อัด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  แต้มที่สองครับ ปรากฏ โอเคครับแต้มสอง สองแต้มแล้ว เหยื่อกุ้งเหยื่อกุ้ง ถมหรือเปล่า ถม ถมหมดแล้วแบบนี้ เอาปลาครับโอ้นึกว่าถม เห็นนิ่งโอ้ปลาแค่ครับปลาแค่ปลาแค่ปลาแค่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  แค่เนี้ย เอาก่อนครับไซส์นี้ ไปเรียกพี่มาแล้วครับเมื่อวานนี้ปล่อยไปตัวหนึ่ง บอกให้ไปเรียกพ่อเรียกแม่ไปเรียกพี่มา โอ้กินลึกไหมเนี่ย โอ้ลึกครับ ตัดครับผม โอเคครับ สามแต้มฮะ อันนี้ดำเบาะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โถมมันเนี่ย ยามเบ็ด โอ้ยเกาะอะไรเนี่ย โอเค หมดแล้วครับ ไปครับสรุปผลงานสามแต้มสามสไตล์ วันนี้ครับ ผลงาน ครับแค่หนึ่งครับปากหนึ่งปรากฏหนึ่งครับ ก็สวยงามครับสำหรับวันนี้ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เหยื่อกุ้งนะครับ ยังพอมีตัวข้ามไว้แค่เผือกเดียว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ